ชมได้ทุกวัย
ตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อน โลกสร้างความมหัศจรรย์ให้เราประหลาดใจอย่างต่อเนื่อง ธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ การเดินทางค้นหาความลึกลับ ภาพแห่งแรงบันดาลใจและปิติยินดี ซึ่งธรรมชาติรับบทบาทศิลปินในการสลักสลาผืนดิน
วันนี้เราจะไปสำรวจดินแดนที่ซ่อนเร้นอยู่ในบราซิล อเมริกาใต้ เป็นที่รู้จักในนามไดมอนด์ไฮแลนด์ สถานที่ซึ่งมีนิเวศสวยงาม ถูกสร้างโดยพลังแห่งสายน้ำ ที่นี่เป็นที่รู้จักมาราว 30 ปี จนได้ฉายาแกรนด์แคนยอนแห่งบราซิล เพชรจำนวนมหาศาลถูกขุดพบในปี 1842 และมีการทำเหมืองเพชรอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน แต่เพิ่งเป็นที่รู้จักเมื่อไม่นานมานี้ ทีมงานสารคดีญี่ปุ่นเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรก ดินแดนที่มีภูมิประเทศแปลกตาแห่งนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์โลก มาดูกันให้ชัดกับดินแดนที่ถูกซ่อนเร้น มีทั้งน้ำตก ผาสูงชัน และแหล่งเพชรในบราซิลทวีปอเมริกาใต้ วันนี้เราเดินทางไปยังบราซิล ทวีปอเมริกาใต้ฝั่งตะวันออก ที่ซึ่งไดมอนด์ไฮแลนด์วางตัวพาดผ่านรัฐบาเยีย เป็นอาณาบริเวณกว่า 1,000 กิโลเมตรใต้เส้นศูนย์สูตร เราต้องขับรถเป็นเวลา 8 ชั่วโมงตามแนวชายฝั่ง จุดมุ่งหมายของเรามีฉากหลังสวยงาม ตามจินตนาการของศิลปินนั่นคือไดมอนด์ไฮแลนด์ในอุทยานแห่งชาติชาพดาไดอามันทินา ผู้เป็นไกด์นำทางเราไปยังจุดชมวิวแรก คือนักธรณีวิทยารอยฟัง เขาเป็นผู้อำนวยการคนแรก และเป็นกำลังหลักคนสำคัญในการก่อตั้งอุทยานแห่งชาตินี้ หน้าผาบนภูเขามีความสูงราว 100 เมตร ว่ากันว่าวิวจากยอดเขาทำให้เรามองเห็นลักษณะพิเศษของที่นี่ได้ดี
ว้าว สวยมากเลย
นี่เป็นจุดชมวิวอันดับหนึ่งในอุทยานแห่งชาติชาพดาไดอามันทินา ในภาษาโปรตุเกสชาพดาแปลว่าภูมิภาค ซึ่งเป็นหน้าผาสูงชันติดกับที่ราบสูง แล้วก็เป็นไปดังชื่อ เพราะภูเขาสูงชันนั้นมีส่วนยอดเป็นทรงตัดเรียบ ส่วนคำว่าไดอามันทินาหมายถึงจุดค้นพบเพชร บริเวณตีนเขามีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นเป็นผืนพรมสีเขียว หน้าผาทำมุมตั้งฉากสูงจากพื้นเบื้องล่างราว500 เมตร จำนวนเส้นแนวนอนบนพื้นผิวหน้าผาแสดงให้เห็นว่ามีหินหลายชั้นเรียงซ้อนกัน บริเวณทั้งหมดนี้ประกอบด้วยชั้นหินเรียงต่อกันสูงขึ้นไปหลายต่อหลายชั้น ยามเย็นทัศนียภาพที่นี่จะสวยงามที่สุด หินแต่ละชั้นปรากฏตัวให้เห็นชัดเจน พืชพันธุ์มากมายเติบโตอยู่ตามชั้นหินทำให้เกิดภาพที่สวยงาม ที่เกิดจากสีส้มและสีเขียวตัดกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของอุทยานแห่งชาตินี้ชัดเจนขึ้น ทีมงานต้องเดินเท้าเข้าไปนิดหน่อยเพื่อจะได้เห็นลักษณะการก่อตัวของที่นี่ ที่ระดับความสูง 50 เมตร ทางเดินบนภูเขานี้คล้ายกับทางเดินแถวชายฝั่งซึ่งเป็นเนินทราย ก้อนหินก็ไม่เหมือนก้อนหินบนภูเขาทั่วไป
ลองบดดูนะ
ก้อนแข็งๆเหล่านี้มันคือหินทรายครับ เมื่อบดแล้วจะได้เม็ดทรายละเอียดออกมาเลยครับ ก้อนหินส่วนใหญ่ที่พบแถบนี้จะเป็นหินทรายทั้งสิ้นเลยครับ เห็นหรือเปล่าครับเนี่ยฮะมันเป็น หินทราย ทั้งหมดเลยครับที่เราพบในตอนนี้ครับ
พื้นที่แถบนี้ส่วนใหญ่เป็นส่วนประกอบของหินทรายแทบทั้งหมด
โอ้
นี่ครับตรงนี้มีบางอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ คุณเห็นชั้นหินที่วางตัวเป็นเส้นทแยงมุมนั่นไหม
เห็นครับ
ที่อยู่ตรงกลางหน้าผานั่นนะครับ พวกมันเป็นร่องรอยของเนินทรายในยุคโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่ในตอนนี้ รู้ไหมครับว่า รอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดเคยเป็นทะเลทราย ลมพัดทรายเหล่านี้มารวมกัน จนกลายเป็นเนินทราย แล้วก็อัดตัวเป็นชั้นหินทรายแข็งๆก่อตัวทับกันไปเรื่อยๆ
หินทรายเหล่านี้เริ่มก่อตัวขึ้นในช่วงไหนกัน
ข้างบนนี้เคยเป็นทะเลทรายมาก่อนใช่ไหมครับ แล้ว มันมีอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ถ้าหากนับคร่าวๆก็เกือบ 2,000 ล้านปีมาแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้มันเป็นทะเลทรายมาก่อนนะครับ
2,000 ล้านปี เมื่อ 2,000 ล้านปีก่อนมันเป็นทะเลทรายเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ
2,000 ล้านปี ว้าว
ในสมัยนั้นที่นี่ทั้งหมดเป็นแค่ทะเลทรายครับ แล้วตอนนั้นก็มีแต่ทรายทั้งนั้นเลยนะครับ
เนินทรายซึ่งกระจายตัวทั่วทั้งไดมอนด์ไฮแลนด์กลายเป็นชั้นหินทรายเก่าแก่มาตั้งแต่ 2,000 ล้านปีก่อน หรือที่เรียกกันว่ายุคพรีแคมเบรียน เป็นยุคสมัยในทางธรณีวิทยา ซึ่งยังไม่มีสิ่งมีชีวิตอย่างสัตว์ชนิดต่างๆ ถือกำเนิดขึ้นบนโลกเลย ที่นี่ยังมีสิ่งที่หลงเหลือจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ของโลก รอให้เราไปสำรวจ ได้เวลาไปสำรวจถ้ำหินทราย อยู่ใต้ภูเขาแห่งหนึ่งแล้ว
ว้าว นี่อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่คืออะไรครับ
หลังจากเดินมา4 ชั่วโมง เราก็มาถึงปากทางเข้าถ้ำ
ที่นี่มีชื่อว่าถ้ำลาเปาครับ เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่เป็น ถ้ำหินทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถ้ำลาเปาสูง 40 เมตร ลึกเข้าไป 1 กิโลเมตร เป็นหนึ่งในถ้ำหินทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีป้ายคำเตือนบอกไว้ว่า ภายในเต็มไปด้วยหินที่ผุกร่อนและร่วงลงมาจากเพดานถ้ำเสมอ เราจะได้พบของที่มีอายุเกือบ 2,000 ล้านปีก่อนประวัติศาสตร์โลกที่นี่หรือเปล่า จากคำบอกเล่าของรอย มันคือร่องรอยอันลี้ลับของหินที่ร่วงหล่นลงมา
ผมคิดว่าคุณคงจะเห็นอยู่แล้วว่าหินในบริเวณนี้ มันคล้ายกับทรายที่อยู่ก้นมหาสมุทรแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นภูเขาไปซะแล้วครับ แต่นี่คือส่วนที่เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกได้อย่างชัดเจนว่าก่อนหน้านี้ในอดีตเมื่อนานมาแล้ว บริเวณรอบๆบาเยีย เคยเป็นก้นมหาสมุทร เห็นไหมครับว่า พื้นผิวของหินเนี่ยมันเป็นรอยครุขระ เห็นชัดใช่ไหมครับ ที่เห็นนี้เป็นรูปแบบของพื้นผิวทรายที่ถูกลมพัดเมื่อนานมากแล้ว แล้วก็ถูกทับถมมาเรื่อยๆครับ จากนั้นก็เกิดชั้นหินทรายชั้นใหม่ก่อตัวขึ้นมาทับครั้งแล้วครั้งเล่า มาเรื่อยๆนั่นเองครับ
ร่องรอยของการทับถมมากว่า 2,000 ล้านปีนี้ทำให้เข้าใจได้ว่าไดมอนด์ไฮแลนด์เป็นสถานที่พิเศษซึ่งมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ภูมิประเทศที่น่าอัศจรรย์นี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อเกือบ 2,000 ล้านปีก่อนได้อย่างไรกัน การก่อตัวของมันเกี่ยวข้องกับการยกตัวของแผ่นทวีปเป็นอย่างมาก เมื่อนานแสนนานมาแล้ว ทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกาในปัจจุบันเคยเป็นผืนเดียวกันมาก่อน นี่คือหน้าตาของทวีปทั้งสองเมื่อราว 2,000 ล้านปีก่อน เมื่อมองดูมุมขวาบน จะเห็นว่ามีทะเลตื้นอยู่ระหว่างแผ่นดินสองผืน ต่อมากลายเป็นอเมริกาใต้และแอฟริกา ทะเลแห่งนี้ก็คือจุดที่ก่อตัวเป็นไดมอนด์ไฮแลนด์ ทุกครั้งที่มีฝนตกทรายจำนวนมากจะไหลเข้ามาในแอ่งทะเลตื้นนี้ก่อให้เกิดชั้นทรายบนพื้นทะเล เมื่อภูมิอากาศเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยระดับน้ำทะเลที่นี่จะลดลงจนแห้งหายไป หลังจากน้ำทะเลแห้งจนพื้นทะเลโผล่ขึ้นมาเมื่อชั้นหินทรายโดนความร้อนของดวงอาทิตย์ก็กลายเป็นทะเลทรายในที่สุด เมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอีกครั้งชั้นทรายชั้นใหม่จะก่อตัวขึ้นเหนือชั้นเดิม เมื่อกระบวนการดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา จึงกลายเป็นพื้นหินทรายชั้นบางๆ ทับซ้อนกันขึ้นมาเรื่อยๆ คำถามต่อมาคือ หน้าผาแนวตั้งฉาก ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไร ความลับของปริศนานี้ซ่อนอยู่ที่นี่ น้ำตกขนาดใหญ่ไหลลงมาจากแนวหน้าผาตั้งฉากนี้ ในอุทยานแห่งชาตินี้มีน้ำตกที่สวยงามน้อยใหญ่มากกว่า 200 แห่ง หน้าผาตั้งฉากนี้ถูกสร้างขึ้นโดยสายน้ำอันสวยงาม เมื่อพิจารณาอย่างใกล้ชิดถึงน้ำตกทั้งสองด้านนี้ น้ำที่ไหลลงมาไม่ได้ตกกระทบที่ผิวหน้าของหน้าผาโดยตรง แม้ว่าน้ำจะไม่ได้ตกกระทบลงไป ผิวหน้าของหน้าผาก็เปียกอยู่ จริงๆแล้ว น้ำมีการไหลซึมออกมาระหว่างชั้นหิน เมื่อพื้นที่แถบนี้มีหินทรายก่อตัวขึ้น ก็เกิดรอยแยกเล็กๆมากมายเกิดขึ้นด้วย รอยแยกเหล่านี้ดูดซับน้ำฝนไว้ เมื่อน้ำฝนกัดกร่อนชั้นหินได้ ก็ไหลลงไปขังอยู่ในช่องว่างภายใน เมื่อชั้นหินไม่สามารถรับน้ำหนักตัวเองได้ จึงพังทลายลง ในที่สุดชั้นทั้งหมดก็พังลงมาเหลือพื้นที่โดยรอบ ซึ่งกลายเป็นแนวหน้าผาตั้งฉาก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วไปเป็นบริเวณกว้าง กลายเป็นทิวทัศน์สวยงามน่าหลงไหล วันนี้ถือเป็นวันที่ท้าทาย ทีมงานต้องปีนขึ้นไปบนหน้าผาใหญ่ อันเป็นลักษณะโดดเด่นของไดมอนด์ไฮแลนด์ เป้าหมายคือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอุทยานแห่งชาติ น้ำตกฟูมาซา ความสูงของหน้าผาอยู่ที่ประมาณ 400 เมตร นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้สัมผัสกับความสวยงามและความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติโดยตรง น้ำตกฟูมาซาอยู่ห่างจากหมู่บ้านราว 28 กิโลเมตร เมื่อภูมิประเทศเปลี่ยนไป ก็พบหินทรายอยู่ทั่วทุกที่ ทัศนียภาพแบบนี้เห็นได้แค่ในไฮแลนด์แห่งนี้เท่านั้น
มันสวยมากเลยครับ ดูนี่สิ มีรากไม้ขึ้นบนหินเลย
รอบตัวเราแถวๆนี้เต็มไปด้วยหินทรายเหมือนกันนะครับ มีหินทรายเรียงตัวกันเป็นชั้นเหมือนกัน แล้วแทบจะไม่เห็นดินเลยด้วยซ้ำนะครับ ดู แล้วก็เพราะเหตุนี้ รากของต้นไม้จึงไม่สามารถชอนชัยไปในพื้นดินได้ เพราะว่าใต้นั้นแทบจะไม่มีดินให้มันอยู่อาศัยเลยครับ มันจึงแผ่รากลงมาในน้ำเพื่อรับน้ำและสารอาหาร
ไดมอนด์ไฮแลนด์มีสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากสำหรับต้นไม้ เนื่องจากมีดินอยู่น้อย แต่กระนั้นพืชเหล่านี้ก็สามารถปรับตัวเอาได้ เมื่อเข้าใกล้น้ำตกฟูมาซา ก้อนหินเบื้องล่างก็เริ่มใหญ่ขึ้น หลังจากเดินเข้าไปในพื้นหินขรุขระเป็นเวลา 15 ชั่วโมง ทีมงานก็เดินมาถึงบริเวณน้ำตก
โอ้โห
นี่แหละครับ น้ำตกฟูมาซ่า
นี่แหละครับ น้ำไหลมาไม่ถึงข้างล่างเลยนะครับเนี่ย
น้ำตกฟูมาซาอยู่ขึ้นไปราว 400 เมตร เนื่องจากความสูงและความเร็วของสายน้ำทำให้น้ำปลิวกระจายไปก่อนที่จะตกลงพื้นด้านล่าง น้ำตกสร้างรูปทรงและลักษณะพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นภูมิประเทศที่แปลกตา
ปกติแล้วน้ำตกนี้เคยมีขนาดยาว แล้วก็กินพื้นที่ทั้งหมดนี้ครับ มันไหลไปทางนั้น แน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ล้านปี น้ำมันก็ค่อยๆซัดเซาะหินทราย จนกระทั่งกลายเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ และในอีก3 ล้านปีข้างหน้า มันน่าจะกัดเซาะหน้าผาเข้าไปได้อีกเรื่อยๆครับ เข้าไปอย่างช้าๆแล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ
เมื่อมองหน้าผาแนวตั้งฉากจากระยะไกลทำให้เห็นร่องรอยการกัดเซาะจากน้ำ และตอนนี้ชั้นหินทรายก็ยังคงถูกกัดกร่อนไปเรื่อยๆ ที่แอ่งน้ำตกมีชั้นก้อนหินขนาดใหญ่มากมายพังทลายลงมา แสดงว่าพลังกัดเซาะจากน้ำตกฟูมาซ่ามหาศาลมาก บัดนี้กล้องสำหรับบันทึกภาพพร้อมแล้ว การปีนน้ำตกฟูมาซ่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้น ความท้าทายบนหน้าผาสูง 400 เมตร หากปีนขึ้นไปถึงยอดหน้าผาได้สำเร็จ เราจะได้ภาพความงดงามของธรรมชาติ โดยเป็นภาพน้ำตกฟูมาซ่าจากมุมสูง การปีนเริ่มแล้ว การปีนขึ้นไปชั้นบนเป็นไปอย่างยากลำบากตั้งแต่เริ่มต้น 1 ชั่วโมงหลังจากเริ่มปีน สภาพก้อนหินก็เริ่มตั้งฉากขึ้นเรื่อยๆ
เออต้องขึ้นไปบนนั้นเลยเหรอครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำฝนไหลซึมเข้าไปในรอยแตกของหน้าผา และค่อยๆกัดเซาะชั้นหินให้หลุดจากกัน บทบาทของน้ำช่างมีอิทธิพลต่อไดมอนด์ไฮแลนด์มาก และเห็นได้ชัดจากการสำรวจครั้งนี้
ลึกมากเลย
มีช่องว่างที่เป็นรอยแยกระหว่างชั้นหินลึกลงไปในหน้าผาด้วย รอยแยกนี้ทำให้แผ่นหินเหล่านี้โผล่ตัวขึ้นมาจากท้องทะเล เมื่อน้ำฝนไหลผ่านบริเวณนี้ รอยแยกก็ใหญ่ขึ้น จนกระทั่งแยกตัวออกจากกันในท้ายที่สุด
นี่เหมือนบันไดเลยครับ
หลังจากปีนป่ายมาได้ 4 ชั่วโมง ก็มาถึงบนยอดหน้าผาสูง 400 เมตร สิ่งที่เหลือหลังจากนี้ก็คือการบันทึกภาพอันสวยงามจากมุมสูงของปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้
อืม นั่นไงครับ
อ๋ออยู่นั่นเอง
ครับ มันมีน้ำไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันสวยมากเลย
น้ำตกฟูมาซา เมื่อแสงแดดตกกระทบกับละอองน้ำชวนให้นึกไปถึงประกายของเพชร ทิวทัศน์ที่แสนงดงามในดินแดนแห่งนี้ล้วนแต่เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่สร้างขึ้นด้วยพลังของสายน้ำมากว่าหลายล้านปีแล้ว
นานแสนนานมาแล้วครับ หินสลายตัวกลายเป็นทรายแล้วจากนั้นทรายก็ทับถมกันมาจนกลายเป็นหินในที่สุด และตอนนี้ครับ ก้อนหินที่อยู่ตรงหน้าเราเหล่านี้ กำลังจะกลับไปเป็นทรายอีกครั้ง ด้วยพลังของสายน้ำ กระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมา หมุนเวียนต่อเนื่องกันไปมาอย่างนี้เรื่อยๆครับ และผมเชื่อว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องรักษาวัฏจักรทางธรรมชาตินี้ต่อไปเพื่ออนาคตข้างหน้าครับ
ดินแดนแห่งนี้บ่งบอกถึงความเป็นมาของบราซิล ทวีปอเมริกาใต้ และเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติ ซึ่งแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆ รวมทั้งตอนนี้ด้วย